วิธีการโยนงานให้กับคนอื่นนะคะ เราจะใช้ประโยคภาษาอังกฤษได้ยังไงบ้างนะคะ
เก่งขึ้นวันละนิดกับภาษาอังกฤษในที่ทำงาน episode สิบสาม แล้ว
เดี๋ยวนะคะทุกคนคะ krumai เนี่ยไม่ได้จะสอนให้ทุกคนเนี่ยปัดความรับผิดชอบหรือว่าโยนงานให้คนอื่นทำจริงๆนะคะ โอเค แต่ว่ามันเป็นกรณีที่สมมุติว่าคนอื่นเนี่ยเขาไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาต้องการนะคะ หรือว่า คำถามอย่างเงี้ยเขาจะส่งให้ใครแล้วพอดีเขารู้จักเรานะคะ หรืออาจจะได้ชื่อเราได้อีเมลเราจากแหล่งใดแหล่งหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็เขียนมาหาเรา ซึ่งเราเนี่ยก็ ไม่ได้เป็นคนทำงานชิ้นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ krumai ก็เลยมีประโยคภาษาอังกฤษนะคะ มาให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะคะ เวลา ส่งงานต่อให้คนอื่นนะคะ กรณีแรกก็คือ เป็นเพื่อนร่วมงานที่คุณรู้จัก แล้วก็รู้ว่าคนคนนี้ทำงานชิ้นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการเขียนอีเมลเนี่ยไม่ต้องทางการมากนะคะ ก็เขียนว่า Dear ไก่ over to you over to you นะคะ หรือว่าอาจจะเป็น please do the needful นะคะ please do the needful โอเค ก็คือรู้ว่าคนคนนี้ทำและคนคนนั้นก็รู้ด้วยว่าเป็นงานของฉันนะคะ โอเค ไม่ใช่โยนโมโมซัวๆนะคะ มากรณีที่สองนะคะ ก็คือกรณีที่คุณเนี่ยส่งให้กับเพื่อนร่วมงาน รู้ว่าคนคนนี้ทำแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้สนิทขนาดนั้นนะคะ ความรู้สึกมันจะต้องแบบทางการขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ Dear คุณสมหมาย require your assistance please require your kind assistance on this please ก็ได้นะคะ หรือที่ krumai เจอบ่อยนะคะ แบบสั้นๆ ง่ายๆก็คือ for your further action please หรือว่า for your further advice please ก็ได้นะคะ โอเค คราวนี้กรณีถัดไปเนี่ยจะ โหดขึ้นมานิดนึงนะคะ <laughs> ก็คือเราไม่ชัวร์ว่าเป็นคนคนนี้ทำงานหรือว่าแผนกนี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่า พอจะ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็เลยส่งอีเมลไปหาเขา แล้วก็อาจจะต้องเหมือนกับเขียนที่มาที่ไปนิดนึงว่าเราเนี่ยได้รับจดหมายหรือข้อความมาจากคนคนนี้นะคะ หรือว่าบริษัทนี้อะไรเงี้ยอ่าแล้วเราก็ขอความช่วยเหลือจากเขานะคะ อีเมลมันจะประมาณนี้นะคะ I have received this request from dot dot dot. However, I don't think I'm the best fit to provide them the answer or recommendation. พอเราเกริ่นเสร็จแล้วก็ถามต่อว่า Would you be able to take on this matter? โอเค ก็คือคุณสามารถที่จะจัดการเรื่องนี้ต่อได้ไหมนะคะ แล้วเราก็ really appreciate it นะคะ หรือว่าถ้าเกิดสมมติอาจจะไม่แน่ใจว่าเป็นเขาหรือเปล่าเนี่ย เราก็อาจจะ ให้เขาเนี่ยแนะนำคนที่เขาอาจจะรู้ก็ได้ว่าไปที่ที่ไหนนะคะ Would you be able to refer to the relevant person หรือว่า team please นะคะอ่ะ Would you be able to um, refer to the relevant team please? โอเค ยังไม่หมดนะคะ ยังมีเคสสุดท้ายนะคะ ก็คือเราได้รับอีเมลมาแล้วก็ไม่รู้เลยว่ามันเป็นของเราของเขาหรือของใครนะคะ โยนให้หัวหน้าค่ะ Hi boss, we have received below email from dot dot dot. However, I'm unsure what action is required from our end. Would you be able to advise? วันนี้นะคะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะ กับภาษาอังกฤษในที่ทำงานนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย